เหตุในพุทธกาลเรื่องสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระ ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี พระองค์ได้กล่าวถึงสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระ เรื่องราวมีดังนี้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นสมัยที่พระมหากัสสปะเถระอยู่ที่ถ้ำปิปผลิณกรุงราชคฤห์ ซึ่งตอนนั้นพระเถระมีสัทธิวิหาริกหรือภิกษุที่เป็นศิษย์อุปถากอยู่สองรูป แต่พระภิกษุทั้งสองรูปนั้นไม่ได้พักอยู่กับพระเถระที่ถ้ำ พระภิกษุรูปที่หนึ่งคอยดูแลปรนนิบัติพระเถระด้วยความเคารพมาโดยตลอด ทั้งทำความสะอาดเสนาสนะ ทั้งจัดเตรียมน้ำดื่ม น้ำล้างหน้า น้ำล้างเท้า น้ำอาบ และไม้ชำระฟัน ส่วนพระภิกษุรูปที่สองนั้น คอยเรียนพระเถระว่าทุกสิ่งพร้อมแล้ว โดยตนเป็นผู้จัดเตรียม ซึ่งพระภิกษุรูปที่หนึ่งนั้น เมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้กล่าวแย้งว่าอะไร แต่ก็คิดในใจว่าจะให้เหตุการณ์มันเฉลยพฤติกรรมเอง หลังเพลวันหนึ่ง เมื่อพระภิกษุรูปที่สองฉันเสร็จแล้วนอนหลับอยู่ พระภิกษุรูปที่หนึ่งก็ได้ต้มน้ำอาบเตรียมไว้สำหรับพระเถระ เมื่อต้มเสร็จก็ตักใส่หม้อใบหนึ่ง เอาไปแอบไว้หลังซุ้มอาบน้ำ แต่เหลือน้ำไว้ในหม้อต้มประมาณหนึ่ง แล้วตั้งไว้บนเตา ทิ้งให้ไอน้ำพุ่งอยู่ในโรงไฟ ในเวลาเย็น พระภิกษุรูปที่สองนี้ตื่นขึ้น เมื่อเห็นไอน้ำพุ่งอยู่ ก็คิดว่าพระภิกษุรูปที่หนึ่งคงต้มน้ำเตรียมไว้แล้วในซุ้ม จึงรีบไปไหว้พระเถระแล้วเรียนว่า น้ำกระผมตั้งไว้ในซุ้ม นิมนต์ท่านสงฆ์เถิด แล้วก็เดินตามพระเถระเข้าไปในซุ้มด้วย แต่เมื่อไปถึงไม่มีน้ำอยู่ พระภิกษุรูปที่สองจึงรีบไปยังโรงไฟ จ้วงกระบวยลงไปในหม้อต้มน้ำ ที่บัดนี้ไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย เพราะกลายเป็นไอระเหยไปในอากาศหมดแล้ว จึงเอะอะขึ้นมาว่า ขอท่านจงดูสิ่งที่ภิกษุหัวดื้อนั่นทำเถิด เอาหม้อเปล่ามาตั้งไฟ แล้วทิ้งไปไหนก็ไม่รู้ กระผมเรียนอาจารย์เพราะเข้าใจว่าน้ำสงฆ์มีอยู่ในซุ้มแล้ว ว่าแล้วพระภิกษุขี้มุสาก็รีบถือหม้อไปยังท่าน้ำเพื่อจะตักน้ำมาต้ม ฝ่ายพระภิกษุรูปที่หนึ่งที่แอบดูเหตุการณ์อยู่ ก็รีบเอาน้ำที่ซ่อนไว้มาตั้งในซุ้มถวายพระเถระ เมื่อพระเถระส่งน้ำเสร็จในเวลาเย็น ท่านจึงไปที่วัดที่พระภิกษุทั้งหลายพักอยู่ ท่านกล่าวตักเตือนพระภิกษุรูปที่สองว่า บรรพชิตพูดแอบอ้างในสิ่งที่ตนไม่ได้ทำว่าทำ นั่นไม่สมควร แต่พระภิกษุผู้มุสาจะคิดได้ก็หาไม่ กลับโกรธท่านซะอีก พอวันรุ่งขึ้นก็ไม่ติดตามท่านไปบิณฑบาตเหมือนเคย แต่กลับแยกไปอีกทาง คือไปบ้านตระกูลผู้อุปถากของพระเถระ ไปหลอกเขาว่าพระเถระท่านไม่ค่อยสบาย ขอให้ถวายอาหารอย่างดีแก่ท่าน ซึ่งคนในตระกูลก็จัดแจงอาหารอย่างดี ใส่บาตรให้กับพระภิกษุรูปที่สอง เพื่อนำไปถวายพระเถระ แต่เมื่อรับอาหารไปแล้ว พอถึงกลางทาง พระภิกษุจอมมุสาก็แอบฉันเองจนหมด ฝ่ายพระเถระที่ไปบิณฑบาตกับพระภิกษุรูปที่หนึ่ง วันนั้นมีคนถวายผ้าเนื้อละเอียดผืนใหญ่ ท่านก็ยกให้พระภิกษุรูปที่หนึ่ง เพื่อนำไปย้อมสำหรับเป็นผ้านุ่งห่ม ในวันรุ่งขึ้น พระเถระไปที่บ้านตระกูลอุปถากของท่าน จึงได้รู้เรื่องที่พระภิกษุรูปที่สองนั้นมาหลอกขออาหาร อ้างว่านำไปเพื่อท่าน พอเวลาเย็น พระเถระก็ไปที่วัด แล้วกล่าวตักเตือนพระภิกษุรูปที่สองอีกว่าทำในสิ่งที่ไม่สมควร พระภิกษุนั้นนอกจากจะไม่สำนึกแล้วยังผูกอาฆาตพระเถระอีก หาว่าพระเถระนั้นลำเอียง พอเช้าของวันถัดไป เมื่อพระเถระออกไปบิณฑบาต พระภิกษุจอมอาฆาตก็ออกจากวัดไป แต่ไม่ได้ไปบิณฑบาต ได้ย้อนกลับไปที่ถ้ำของพระเถระ เอาท่อนไม้ฟาด ทุบเครื่องใช้ไม้สอยในบรรณศาลาของพระเถระทั้งหมด แล้วก็จุดไฟเผา สิ่งไหนที่ไม่ไหม้ไฟ ก็เอาไม้ทุบจนแตกละเอียดไม่มีชิ้นดี เสร็จแล้วก็หนีไป ซึ่งกรรมที่พระภิกษุรูปนี้ได้กระทำกับพระอรหันต์ผู้เป็นครูบาอาจารย์ จะส่งผลก็ตอนที่เมื่อถึงแก่กาละแล้ว พระภิกษุรูปนี้จะได้ไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ผู้คนที่รู้ข่าวต่างก็โจษจันกันทั่ว ว่าสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระไม่อดทนต่อการว่ากล่าวตักเตือน โกรธท่าน เผาบรรณศาลาของท่านแล้วก็หนีไป ต่อมาภายหลังมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินทางจากกรุงราชคฤห์ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เมื่อได้เข้าเฝ้าถวายบังคมและนั่งในส่วนอันควรแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสถามถึงพระมหากัสสปะ พระภิกษุนั้นจึงได้กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุนั้นฟังโอวาทแล้วโกรธ ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่า ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ณ ป่าหิมพานต์อันอุดมสมบูรณ์และกว้างใหญ่ มีนกขมิ้นตัวหนึ่งทำรังอยู่บนต้นไม้ ต่อมาวันหนึ่งเกิดฝนตกหนัก ก็มีลิงตัวหนึ่งเปียกฝน หนาวสะท้านอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อฝนหยุด นกขมิ้นจึงบินลงไปถามว่า รูปร่างลักษณะของท่านเหมือนมนุษย์ เพราะเหตุใดท่านจึงไม่มีเรือนอยู่เหมือนมนุษย์ ลิงตอบว่า รูปร่างเราเหมือนมนุษย์ก็จริง มือและเท้าของเรามีอยู่ก็จริง แต่เราไม่มีปัญญาอันประเสริฐเหมือนมนุษย์ นกขมิ้นจึงกล่าวว่า ท่านจงสร้างที่อยู่เป็นที่ป้องกันลมหนาวและฝนเถิด ปกติวิสัยลิงมักกลับกรอกหลอกลวงประทุษร้ายมิตร ท่านจงก้าวล่วงความเป็นปกตินั้นเสีย ลิงได้ยินดังนั้นก็โกรธที่ถูกนกขมิ้นติเตียน จึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้ คว้ารังนกมาขยี้ ดึง ทึ้ง และโปรยทิ้งลงมา แต่นกขมิ้นได้อาศัยจังหวะที่ลิงปีนขึ้นไปนั้น บินหนีไปก่อนแล้ว เมื่อจบชาดกแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ลิงในกาลนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้เผาบรรณศาลาในบัดนี้ นกขมิ้นคือพระมหากัสสปะ การอยู่ของพระมหากัสสปะคนเดียวดีกว่าการอยู่ร่วมกับคนพาล คนพาลนี้เอ็นดูได้ อนุเคราะห์ได้ แต่ไม่พึงคบ ไม่พึงเข้าใกล้ บุคคลเมื่อได้คบหากับสหายผู้ดีกว่า ย่อมเจริญขึ้นด้วยคุณทั้งหลาย มีศีลเป็นต้น บุคคลเมื่อได้คบหากับสหายผู้เสมอกัน ย่อมไม่เสื่อมไปจากคุณทั้งหลาย มีศีลเป็นต้น บุคคลเมื่อได้คบหากับสหายที่เลว ได้อยู่ร่วมกัน เป็นพวกเดียวกัน ย่อมพากันเสื่อมจากคุณทั้งหลาย มีศีลเป็นต้น จุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล กถาวัตถุสิบ ธุดงคคุณสิบสาม วิปัสสนาคุณ มรรคสี่ ผลสี่ วิชาสาม อภิญญาหก ทั้งหมดนี้เรียกว่าคุณที่คนพาลทั้งหลายไม่มี ในการจบเทศนา พระภิกษุผู้มาจากเมืองราชคฤห์ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระภิกษุและชนทั้งหลายที่อยู่ในโรงธรรมสภา ก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น จบเรื่องสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระ